ก็มาถึงชาวลัคนาราศีสิงห์ นะถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์มีท่านใดลัคนาราศีสิงห์บ้างอะคะ พิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยเถอะนะลัคนาราศีสิงห์นะคะ สวัสดีคุณ สิหศักดิ์เหรอฮะผมอ่านผิดหรือเปล่าอะฮะ สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีคุณจันจิราคุณมุกนะฮะ คุณ อะไรวะคุณนุ่นนะฮะ คุณศศิวิมล นะฮะ นะเอาลัคนาราศีสิงห์ กับดาวอาทิตย์ที่เข้าตำแหน่งมหาอุด นะ ที่พิมพ์ลัคนาราศีลัคนาราศีมันเนี่ยมั่นใจใช่ไหมว่าตัวเองเข้าใจถูกแล้วว่าเป็นคนลัคนาราศีอะไร นะมั่นใจใช่ไหมว่าเข้าใจถูกแล้วอ่ะผมถามดูนะไม่ใช่อะไรหรอก นะเพราะว่าบางคนมันไม่เข้าใจเข้าใจผิดมาโดยตลอด เข้าใจว่าเกิดกรกฎาต้องเป็นกรกฎเกิดพฤศจิกาต้องเป็นพิจิกอย่างนี้ไม่ใช่นะ ลัคนาเข้าหาจากวันเดือนปีเวลาเกิดนะคะ ถ้าไม่ทราบก็ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะ ฮะแอดโหราโหรา24ให้เขาหาให้ นะ เขาหาจากวันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดนะคะลัคนาจริงๆอ่ะ นะเขาเรียกลัคนาราศีและใช้ฟังได้ดูตลอดเอาไว้ดูได้ตลอดชีวิตเลยนะ นะฮะ ลัคนาราศีสิงห์ นะกับดาวอาทิตย์ที่ไปได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด อยู่ในเรือนสุภะหมายถึงความสำเร็จความโชคดี หมายถึงนะครับสิ่งที่ทำให้ตัวคุณเองนั้นได้รับ นะครับโอกาสหรือจังหวะที่ดีในเรื่องของการงาน นะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน มีข่าวดีในเรื่องของการงาน แล้วก็มีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนนิยมชมชอบนะคะ นี่กระมังครับที่เป็นข้อดีของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เห็นได้เด่นชัดจริงๆนะฮะ นะ ส่วนข้อเสียข้อที่ต้องระวังของชาวลัคนาราศีสิงห์ผมไม่รู้มันเป็นข้อเสียหรือข้อที่ต้องระวังไหมนะฮะ สองข้อหลักๆก็คือข้อที่หนึ่งมีโอกาสจะต้อง เดินทางหรือเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัย นะครับเดินทางหรือเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือจะมีการเดินทางอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ข้อที่2นะครับอันนี้ไม่ได้เป็นผลกระทบจากดาวอาทิตย์โดยตรงแต่กระทบจากดาวดวงอื่นก็คือ ให้ระวังปัญหาเรื่องรักรักใคร่ใคร่ เพศตรงข้ามทำให้ยุ่งยากใจฉะนั้นคบใครก็ดูนิดหนึ่งแล้วกันช่วงนี้นะ นี่คือชาวลัคนาราศีสิงห์ นะคะนี่คือชาวลัคนาราศีสิงห์ นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีและเหมาะกับความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของงานโปรเจกต์ต่างๆนะครับจะ ทำแล้วมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จอย่างสูง หรือเป็นคนที่เด่นดังในหมู่สังคมก็ได้ ไปไหนก็มีแต่คนให้การยอมรับมีแต่คนอยากจะมา เซลฟี่มาถ่ายรูปด้วยหรืออยากจะเข้ามา คุยเข้ามาผูกมิตรสัมพันธ์กับเรานะครับนั่นคือชาวลัคนาราศีสิงห์นะ สวัสดีครูแพทนะคะสวัสดีนะฮะ สวัสดีคุณรัฐไงนะฮะอ้าวนะถัดจากลัคนาราศีสิงห์ก็มาถึงชาวลัคนา